Niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. พร้อมทั้งครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญ แข็งแรง ร่ำรวย เข้าถึงธรรมได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ
นาบุญนะ นาบุญจ้า นาจ้า
ตั้งใจรับพระธาตุนะ Abhivādanasīlissa
Sīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ก็ขอทุกโยมนั้นสุขทั้งกาย สุขทั้งใจ คิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนา ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ บริวาร ธนสารสมบัติ ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติ ประกอบกิจการงานใดเป็นทานกุศล ก็ขอให้สำเร็จผลตามที่มุ่งมั่นปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้ว จงทุกประการเทอญ
โมทนาบุญอีกครั้งนะ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ให้สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีมา ได้ติดตามการบุญของคุณพ่อเป็นดาวไปทุกชาติ ตลอดกระทั่งถึงที่สุดแห่งการเทอญ
Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ขอให้ทานบารมีที่โยมท่านตั้งใจทำดีแล้วในวันนี้ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันมาฆบูชาครบรอบ 55 ปีในการสร้างองค์ธรรมกาย ให้โยมทุกท่านสุขทั้งกายสุขทั้งใจ ให้ร่ำรวยแข็งแรงอายุยืน ธรรมะสว่างไสวในที่ปรารถนาสิ่งใด ก็ประกอบด้วยประสบความสำเร็จทุกประการ และให้บุญนี้ไปถึงขบวนญาติบรรพชนที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว ให้ท่านเหล่านั้นมีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปในสัมปรายภพจงทุกประการเทอญ
ตั้งใจรับพรนะโยม Abhivādanasīlissa
niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ขอให้โยมสุขกายสุขใจ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัว จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใด แคล้วคลาดอันตรายต่างๆ กิจการงานเจริญก้าวหน้า ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ถึงเวลานั่งหลับตาทำสมาธิครั้งคราใด ขอให้เข้าถึงธรรมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ ขอให้โยมแข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะโยมนะ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ให้สุขกายสุขใจแข็งแรงร่ำรวย ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข มีธรรมะที่สว่างไสว สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการเทอญ
ตั้งใจรับพรพร้อมกันนะ Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ด้วยทานกุศลที่คุณโยมได้ตั้งใจกระทำไว้ดีแล้ว ก็ขอคุณโยมมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ขอให้มีดวงปัญญาสว่างไสว แตกฉานทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อเจริญสมาธิคราวใดก็ขอให้ปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวก ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านทุกประการเทอญ กาย ให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงาน ให้แข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญในพระพุทธศาสนาตลอดไปเทอญ บุญเยอะๆ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย สมความปรารถนา ความสุขความเจริญตลอดไป ทำได้โดยง่ายโดยเร็วพลันเลยนะ สาธุ สาธุ
มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุขัยยืนยาว จงทุกประการเทอญ
เราจะมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาว ให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา จงทุกประการเทอญ
พระพุทธศาสนา ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จ สำเร็จจงทุกประการ เมื่อถึงคราวประพฤติปฏิบัติธรรม ขอให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย โดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ
ให้แข็งแรงร่ำรวยนะ ให้เป็นเศรษฐีกันทั้งครอบครัวเลยนะจ๊ะ ตั้งใจรับพรนะ Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ขอให้คุณแข็งแรง ไม่
ใจมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ อายุขัยยืนยาว ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้ครอบครัวอยู่เย็น
สาธุ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ขอให้โยมทั้งสองมีสุขภาพที่แข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาว จะประกอบกิจการงานใดๆ ที่ชอบประกอบด้วยขอให้สำเร็จสำเร็จผลจงทุกประการ
อยู่ตอนเย็น
อ๋อ สาธุจ้ะ
ยายอยู่ตรงนี้ก่อน
สาธุจ้ะ เอา พระอาจารย์นำเลยครับ
รับพรด้วยนะ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ด้วยทานกุศลที่โยมได้ทำไว้ดีแล้วในเช้านี้ ด้วยบุญนี้ขอให้โยมและครอบครัวบริษัทบริวารจงมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จได้โดยง่าย ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุขัยยืนยาว ได้สร้างบุญสร้างบารมีไปนานๆ ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติ ถึงคราปฏิบัติธรรมก็ให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงธรรมะภายในได้ง่าย โดยเร็วพลันจงทุกประการ
ขอเจริญพรนะ ตักบาตรหน้าบ้านก็ดี <laughs> โยม พอดีพระอาจารย์ท่านอยู่ หลวงพี่ท่านอยู่สายใหม่อะ ถ้าเกิด
บุญมาฝากกัลยาณมิตรทั่วโลกให้ได้บุญกับยายทุกเช้าเลยนะ ยายใส่บาตรทุกเช้าตั้งแต่นี่มาเป็นปี 2 ปีแล้วก็ให้ได้บุญด้วยกันทุกคนนะ สาธุ
วันนี้วันพระ
สาธุ สาธุ ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข ให้ได้บุญกับยายทุกคนนะ เวียนรอบเจดีย์ บุญบูชาเจดีย์ ก็ให้ได้บุญด้วย สาธุ
สำนักสัทธาภิบาลวัดพระธรรมกาย ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่มาร่วมสร้างสมบุญบารมีร่วมกันในเช้าวันนี้ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่านมา ณ โอกาสนี้ สา